ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่ในแมปที่ชื่อว่าบล็อกสีนั่นเอง ซึ่งแมปนี้เนี่ยเราก็จะเหยียบบล็อกสีที่โจทย์เขาบอกนั่นเองนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเราเล่นให้จบก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่เราไปเริ่มกันที่เกมเลยเลือกที่หมดไปแล้วจะหมดวงกลม ไม่รู้จะเลือกถูกไหมทุกคน นั่นไง สีต่อไปสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าเหรอ สีฟ้า เออ เอาแต่สีม่วงอย่างเดียวเลยเนาะเราเนี่ย
Wow.
สีขาวเนี่ย สีขาว มันไม่เหมือนสีขาว มันเหมือนสีเทาอะสีเทาน่าจะเหมือนตรงนี้ ต่อไปสีม่วงอยู่ใกล้นี่เลย เราห้ามตกนะคะทุกคน เราจะต้องเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย เราเต้นก่อนเลย อ่ะ สีฟ้า สีฟ้าอีกรอบ หมุน หมุน สี สีฟ้าเหมือนกัน สีฟ้า สีฟ้ามีเยอะอยู่ค่ะทุกคน สีฟ้ามีเยอะอยู่ สีชมพู สีชมพู สีน้ำเงิน น้ำเงินอยู่ไหนอะ น้ำเงินเหนียว ว้าว เกือบตก สีมะนาวเขียว สี ขาวนะคะทุกคน อุ้ยเกือบถึง ต่อไป สีมะนาวเขียวอีกรอบ สีมะนาวเขียวอีกรอบ อ่า สีแดง สีแดง สีแดงอยู่ตรงนี้ ห้ามตกนะ ห้ามตกนะ สีแดงอยู่ตรงนี้ แล้วต่อไปสีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราก็หาสีน้ำเงินไม่เจอเรา พายนะ อุ้ย ทุกคนเราชนะ ดูตัวละครเราเต้นสิ โอ้เฮ้ย ยังกับโชว์นี่เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมอีกรอบนะคะทุกคน รู้ว่าจะพลาดอีกหมดไหม เอาอันนี้ อะไรน้ำถ่วง ทำไมทุกคนไม่เลือกอ่ะ โอ้น้ำ น้ำตาล น้ำตาล ว่ายน้ำด้วย มาดูนี่นะ อือหือ น้ำเต็มบ่อเลย เทา เทาอยู่นี่ วิว่ายน้ำแบบ ฟรีสไตล์ ตกกันกี่คนเนี่ย เหลือสามคน สี แสงสีแดง ต่อไปสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเราจะต้องเป็นผู้ชนะอีกรอบนะคะทุกคนคนนี้เวลสิบสองสีมะนาวเขียว สีมะนาวเขียวอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคน สีน้ำเงินอีกรอบสีน้ำเงินอีกรอบ เราว่ายไปฝั่งนู้นได้ สีบานเย็นเหรอ บานเย็นเนี่ย ว่ายท่าแบบฟรีสไตล์ทุกคน สีฟ้า มันสีน้ำเงินเปล่า สีเขียวเข้ม อันนี้มันเข้มเกินปะ ทุกคนเราชนะอีกแล้ว เต้นในน้ำด้วยเดี๋ยวดูดิอือหือเต้นในน้ำด้วย ฮะ มันท่าเต้นอะไรของเราเนี่ย ปั่นจักรยานอะปั่นจักรยาน โหมดยักษ์ โหมดยักษ์เหรอ อืม ไม่ชอบนะทุกคน ดูดูดิดูดิดูดิ นั่นไม่ใช่สีเหลือง นั่นมันสีทอง เข้าใจปะสีทอง ดำดำอยู่นี่ดำอยู่นี่ ขาวขาวอยู่ใกล้นี่นะคะทุกคน อ้อมนู่น ปั่นจักรยานนี่ปั่นไปอยู่นะ แสงสีแดงอยู่นี่เพื่อน อ่ะเอา เผลอหลุดตกคนเผลอหลุดตก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่ You are my way to talking special I feel the Roblox I to map map and Opera Jones Jong Fry No Thailand no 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 Thailand Hi Wait Patience Well game มีผู้ชนะอ๋อสรุปว่าตกตุยหมด อ่ะทุกคน สีมันคล้ายกันนะทุกคนสีมันลายตาใช่เข้าใจปะ แสงสีแดงกับสีส้มมันสีมันลายตาเดี๋ยวเราเริ่มเกมอีกอันก่อน เอาขี่ยูนิคอร์น เริ่มไหม อุ้ย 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 นั่นมันยูนิคอร์นนี่ไงที่มันจะเป็นปากอย่างนี้ สีเขียว สีเขียวตรงนี้ กระโดดเหรอ มันกระโดด กระโดด ตกนุ่นเลย เหลือแค่สี่กี่คนนะ สี่ห้าหกคนเหรอ เทาเทาอยู่ตรงนี้ เทาลายตาดี สีดำ สีดำ สีดำอยู่นี่ สีดำอยู่นี่ อืม มีห้าคนเหรอ อยากให้ใครตกไปหนึ่งคน สีแดง สีแดง สีแดงเราต้องอยู่ตรงนี้ เทา มาอุดกันตรงนี้ อืม ใช่ คนนี้เขาเดินบั๊กอะ เอาสรุปตกไปแล้ว ตกไปแล้ว อย่า อย่า อย่าตกนะทุกคน เราต้องเป็นผู้ชนะอีกรอบ สีส้ม สีส้ม สีเหลือง มันไม่ใช่สีเหลือง มันคือสีทอง ตกไปสิ เออ นั่นแหละ เหลือสองคนแล้ว ฉันได้เป็นผู้ชนะ เขียว แสงสีแดง แสงสีแดงอยู่ไหน เดินลอยบักค่ะทุกคน วิคนนี้ชนะ ก็คลิปนี้สนุกมากเลยค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย